เขาสิมีหม่องขายอาหารปลา
สวัสดีค่ะ
ขายอาหารปลาขายอาหารลิง
สวัสดี ชาว GAT Family Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สิรินธรมาเยี่ยมคุณยายทวดนะจ๊ะสิบห้ามาเมืองอันนี้ค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูก่อน นี่จะพามาดูเตาถ่าน อันเตาถ่านของนาอันนี้คือคุณน้าน้า ปิดหมวกปิดปิดผ้าไม่เห็นหน้านาลินกับหน้า
อ่าน
นาอันนะคะ เจ้าของธุรกิจเตาถ่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ นี่สิพามาเมืองเตาค่ะพี่น้องค่ะผู้เจ้าเคยเห็นอยู่บ่ป๊าดมันใหญ่อีหลี
ไทยปนลาวก็มา
อันลงไปนี่คือแบบว่า
นี่ยังไม่ใหญ่นู่นเตาใหญ่อยู่ข้างนอก
บ่มีอีกบ่
นู่นนู่นเดินไปนู่นนู่น
นานุภาพไปเบิง
อืมอันนี้คือน้อง
เตยพาไปนู่น
น้องเตยเตยหุ่นแดนนี้แหละบัดนี้ อันนี้สองเตา เตาทานอันเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเผาเตาทานขายค่ะ ผู้ใดอัน
เตา
ผู้ใดอยากได้ทานนี่ก็สร้างได้เด้อค่ะส่งออนไลน์อยู่บ่ <laughs> เทียบเพิ่นส่งออนไลน์เด้อค่ะ เด้อผู้ใดอยากได้ทานสั่งมาได้เด้อค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเตาถ่านใหญ่ อ่านี่นี่ไกด์นำทางไปยังอันเพิ่นเผาทานขายอ่ะเพิ่นก็ไปหาใหม่ เพิ่นก็ไปหาใหม่แถวนี่แหละใหม่ในป่าเนาะค่ะ เพิ่นก็เอามาเผาทานขายป๊าดใหญ่อีหลีพุ่นนะมุเจ้าเห็นบ่ทานนะคะเพิ่นเผาทานขาย โอ้โหแล้วปั้นได้ยังไงเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ยตัวนี้เขา
อ่าน
ปั้นได้ เพราะว่าเอาใหม่มาใหม่ยูคามาซักไว้ก่อนแล้วก็ปัดปัดปัด
บ่ อ๋อ
แล้วก็ราดน้ำเปล่า
โห นี่ต้นมักอันนี้ด้วยนี่
ต้นบักไง
เขาเอิ้นพักอีหยังเกาะนี่
เขา
พักอีหยังเหรอ
เขายังใหญ่ลวกกินกับปั่นเจียวแม่นบ่
เออ
บ่หูจักเลยหนู
บ่หูจักเลย
ปลาตายสิมานี่อีกบ่
ฮะ
ปลาตายไปบัดปลาตายมานี่
จักเมืองก่อน นี่คือเตาเอ้อเราจะดูข้างในยังไงอ่ะ
วุ่นอยู่ปากขูดปากมัน
อ๋อป่าคือทางนี้เหรอ นี่เหรอ นี่ไม่ใช่เหรอ
อืม เดี๋ยวพาทุกคนมาดูเตาถ่านป๊า
ผู้ใหญ่มาก
ด เออใหญ่อีหลี ป๊าดแล้วเผาจากมือนี่มันยังเสียนี่
สาม
บ่ป๊าดมองเห็นไหมเนี่ย
ถ้ามันบ่หมายแห้งก็ประมาณเจ็ดแปดหมื่นบ่
อุ้ยเดี๋ยวหล่นลงไปนะ
บางเดือนก็เป็นเดือน
เป็นเดือนเลยบอกนี่คือบรรยากาศนะคะ บ้านสวนยายทวด อากาศร่มรื่นเย็นดี ตอนนี้น้องอันอันก็อยู่ที่บ้านสวนยายทวดนะจ๊ะ
แล้วก็อยู่ไกลป่ายางพอ อยู่ไกลธรรมชาติอันบ่ค่อยสะดวก
บอก
เพราะว่าได้ยินไผมันนอนอยู่นี่ได้ยินรถรถคือแถเด็กแว้นให้กันแป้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 น
เอ้า มีด้วยเหรอ มีแว้นด้วยเหรอ
มีซุมือซุคือ
อุ้ยบ้านหนูก็
บ้า
แบบ
มี
อ๋อมีด้วย
มันแว่นแบบ มันแค่
อ่า
อุ้ย เนี่ยเนี่ยสีแดงถ่ายกล้อง
เอา มาติล่าสิย่านหยัง มาย่างมาทางพี่
ไปไป
ตามป้ามา
มามาหนู
อย่าแซวหน้ามาหนู อย่าแซวหน้าม้าหนู
มีค่าแล้วนี่
พี่อัน พี่อันอยู่นู่นค่ะ พี่อันเล่นในนี่อยู่ พี่อันเล่น
หนูคิดว่าหนูจะได้
ใช่
เล่นดิน
ถ่ายอยู่นะคลิปเนี่ย
พี่อันเล่นดินเล่นทรายอยู่
ดิน
โอ้ย
นี่
อ้ายมดแดงกัดหนู
กับกำลัง
มุดแดง
นารินก็กำลังเอา เอาไม้ลงเพื่อที่จะเผาชุดใหม่อยู่พอดี
เขา ไปขาย
เผาไปขาย นะคะนี่ก็เผาไปขายสอบแล้วจักบาทนะลิน
สอบหน่อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบสอบหนึ่งกี่กิโลคะ ถึงโลอยู่บ่สอบหนึ่งสามสิบโลผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อค่ะ <laughs> กำลังจะเอาไม้ลงเตา มันเผาโดนอยู่บ่เนี่ย
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ประมาณอาทิตย์หนึ่งป้าดนะคะ
มันบอกเคยเห็นมันบอก
มันคือแข็งแรงมากเลยอะ
หลายสันอยู่ได้นี่เสื้อบ่หลายสันอยู่ได้นี่
หมายถึงอะไรหลายชั้น
ดินนี่ล่ะ
อ๋อ ดิน
แต่กี้มันสีสารซ้ำนี่แล้วอันนั้นต่อตามเตาเลยเลยเลิกกระเสริมอะ
อืม
อุ้ยไม่ได้เอาหวีมาด้วย
หวีน้อยบ้านพี่มีนะ เอาไหม
เขาเอิญใหม่ยังนี่นะลินมายุค่าบ่
เอาไหมเดี๋ยวพี่เอาให้ ไม่เป็นไรเหรอ
ต่อไม้ยูคาลิตัส
ป้าตายสิไปตัดอยู่
รากมันไม่โคจุกขึ้น
ป้าตายป้าตายใส่เวลาตัดจักมือ
มือเดียว
มือเดียว
อืม
หนูเห็นพวกในยูทูบเขาตัดเดือนสองเดือนเห็นเพราะว่าคลิปแบบสโลว์แบบยากเนาะ
เออ อืม โอ้หนัก บรรยากาศบ้านสวน บ้านยายทวด
มันเป็นราวแบบ
สองสาว
เอ้ยเบิ่งปูน
นรัตกับนาเอเล่
หุ่นต่างกันไหมอะเตี้ย
เออบ๊ายบาย
เก็บผืนลง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไป